สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ในค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ ในค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณบ้างไหม คิดถึงค่ะ คิดถึงมากๆนะคะ Eight of Swords คิดถึงนะ เอ่อ Ten of Ten of Cup Seven of Cup The Empress แม่หมอมองว่าเขาคิดถึงมากๆ เขาคิดถึงคุณมากๆเลย แต่ดูเหมือนว่าเขาไม่ค่อยว่างนะคะ ในคืนนี้เขาไม่ค่อยว่าง เขาอาจจะอยู่กับครอบครัวของเขา อยู่กับคุณแม่ คุณพี่ป้าน้าอาอะไรของเขาแบบนี้นะคะ อยู่ใน อาจจะสังสรรค์อยู่ใน เอ่อ ครอบครัวของของเขาอะนะคะ ครอบครัวที่เป็นพ่อแม่พี่ป้าน้าอาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เขาคิดถึงคุณมากๆ ไม่ว่าเขาจะนั่งอยู่มุมไหนอะไรตรงไหนอะไรเงี้ยนะคะ เขาก็คิดถึงแต่คุณ เขาก็วาดฝันว่าเขาจะได้ take action กับคุณนะคะ เขาแบบประมาณว่า เขาก็ยิ้มหัวเราะสนุกคุยสนุกสนานไปกับครอบครัวเขาอะนะ เอ่อ ยิ้มคุยสนุกสนานไปกับคุณแม่หรือคุณพี่สาวหรือพี่ป้าน้าอาอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ไม่ค่อยว่างนะคะ ถึงแม้เขายิ้มแต่ว่า เป็นประมาณแบบหน้าชื่นอกตรมอะ หน้าชื่นอกตรมก็หมายถึงว่าอาจจะคุยกันเรื่องงานแต่ใจอยู่ที่คุณนะ อืม เขาอาจจะดีลงานอยู่ก็ได้ ไม่ใช่เป็นครอบครัวใหญ่ที่เป็นพ่อแม่พี่น้องก็ได้ แล้วแต่นะ ต้องไปปรับใช้สถานการณ์ของคุณนะคะ อาจจะเป็นดีลอยู่กับหัวหน้างาน เออ ดีลอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่ คุยกันคุยงานกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ใจเขาอะค่ะ คิดถึงคุณเสมอนะ ไม่ว่าเขาจะคุยอยู่กับใคร แต่ใจเขาอยู่กับคุณนะคะ ก็ถามว่าค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณไหม คิดถึงแน่นอนค่ะ ว้าว คิดถึงมากๆ ใจฟู เวลาเขาคิดถึงคุณ เขาจะมีความสุขอิ่มเอมเกษมศรีมากๆ แบบเหมือนกับลืม ลืมทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะ ในหัวใจเขามีแต่เพียงคุณเท่านั้นนะคะ คิดถึงมากๆค่ะ ในค่ำคืนนี้นะคะ ก็ไปปรับใช้กับสถานการณ์นะ เขาอาจจะไม่ได้อยู่กับครอบครัว หรือว่าไม่ได้อยู่กินกับใครอะไรเงี้ยนะ อาจจะอยู่กับพ่อแม่เขาครอบครัวใหญ่ หรือจะเป็นองค์กรใหญ่ๆ อย่างนี้ก็ได้ ไม่ค่อยมีเวลานะ ไม่ว่าเขาจะคุยกับใครอยู่ แต่ใจเขาคิดถึงคุณอย่างแน่นอนค่ะ